เป็นวันที่ สาม แล้วนะฮะที่น้องๆจากบ้าน True AF10 นะครับทั้ง สิบสอง คนนำทีมโดยแชมป์ของเรานะฮะหนุ่มถังเบียร์ได้เดินทางไปขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็วันนี้นะครับเหล่านักล่าฝันก็ได้ไปกันหลายที่เลย เริ่มจากหนังสือพิมพ์แนวหน้า Daily News บ้านเมือง Maya Channel แล้วก็ไทยรัฐนั่นเองนะครับซึ่งทีมข่าว True Insight นะฮะก็ได้ติดตามไปเก็บภาพความสนุกสนานของน้องๆมาฝากแฟนคลับกันด้วย
สวัสดีครับ พวกเรา True AF10 ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เดินทางไปที่
ดาราเดลี่ครับ
เดลินิว
หน้าแนวครับ หน้าแนวครับ หน้าแนวครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็เดินทางมาที่ Maya Channel ครับ
ดาราเดลี่ครับ
แนวหน้าครับ
วันนี้วันที่ สาม แล้วนะครับ ที่พวกเราเดินสายพบพี่ๆสื่อมวลชนครับ อันดับแรกเลยครับคือการวิธีการวางตัวครับ
ใช่ครับ วิธีการอยู่ในสังคมปัจจุบันนะฮะ การใช้ชีวิตในความโลกแห่งความเป็นจริงนะฮะที่พวกเราทุกคนต้องประสบพบเจอ
ค่ะ เวลาเจอแฟนคลับที่มารอนะคะ ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าบางทีเขาก็ซื้อน้ำซื้อขนมมาให้แล้วก็คอยถามเป็นไงเหนื่อยไหมสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
คือ
อยากจะถามคืนมากเลยว่าพี่ครับเหนื่อยไหมครับ
คือเราไปที่ไหนแล้วเขารู้หมดเลย
ผมเลยว่า
เขารู้หมดเลยว่าเราชอบทานอะไรไม่ชอบทานอะไร
ผมถามพี่ดีกว่าพี่เหนื่อยไหมครับ
เจอเจอวีคแรกๆก็งงเหมือนกันครับแบบขับรถไล่ตามอย่างเงี้ยกลัวมากเหมือนฟาสเลยยิงแข่งกันเฮ้ยเฮ้ยอะไร แต่ก็รู้สึกดีครับที่พี่ๆเขารักพวกเรามากขนาดนี้ครับ
อ่านี่แหละค่ะความน่ารักของน้องๆนะคะ งานนี้น้องๆยังฝากความห่วงใยมาถึงแฟนคลับที่คอยตามพวกเขาไปในทุกๆที่ด้วยนะคะ
ครับ
ว่าอยากจะให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังตัวกันด้วยค่ะ